หน่วยบักลิงหยอง พี่น้องเบิ่งหน่วยบักลิงหยอง กำลังออกหน่วยเต็ม เนี่ยค่ะ ที่ว่าเขาเอิ้นลูกบลูเบอร์รี่บ่พุ่นน่ะ ยาวไปถึงพุ่นเลยค่ะ กำลังออกหน่วย แวะเบิ่งเป็ดค่ะ พุ่นน่ะ เพิ่นเห็นคนมาก็กะว่าได้กินอาหาร อยู่เมืองไทยโดนลาบแล้วนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะ มาพ้อกันช่องพลัดถิ่นต่างแดนมื้อนี้มานอกสถานที่ในวันที่ห้า วันจันทร์นะคะ เออสาวโคราช ออกมายามประมาณเท่าใดล่ะ ห้าโมงกว่าพอตื่นเก้าโมงมื้อนี้เพราะสาวโคราชนอนดึกคืนเบิ่งหนัง ถอดแว่นก่อนร้อน พอดีกินอาหารเช้าก็เลยบอกสามีว่าฉันจะไปย่างจักหน่อยเพราะว่าไอ้ บ่ มันอึดอัดเพราะว่านี่ก็ว่าจะออกบ่ได้ออกเพราะว่าวานนี้ไปบ้านแดดส่องหน้า <laughs> สาวโคราชเป็นคนแพ้แดดค่ะ มื้อนี้เปลี่ยนสถานที่มื้อนี้มาโซนนี่โซนข้างล่าง ทุกมื้อไปโซนพุ่น แต่ก็ว่าย่างไปอยู่แต่ว่าบ่ได้ไปถ่ายหม้องนั้น <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตไอ้ ดื่มน้ำจักหน่อยเด้อค่ะ หม้องนี้อยู่ใต้สะพาน <laughs> บ่ไปนั่งอีกหม้องหนึ่งมันนะคนเขานั่งพวกซุ้มแขกเขานั่งกัน ก็เลยนั่งนี่แหละพอดีมันอยู่ใต้สะพานพอดี บ่มีบังแดดอยู่ ก็บ่มีหยังเข้ามาทักมาทายกันนอกสถานที่มื้อนี้ เมื่อวานนี้ก็ไปบ้านลูกชาย ไปนั่นแหละวันเกิดหลานน้อยนั่นล่ะ เขาก็บ่มีอิหยังมากมายดอกค่ะฝรั่งเขาง่ายๆเนาะค่ะอาหารเขาแค่ บาร์บีคิวแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์นิดหน่อยก็บ่ได้อิหยังมากมายแล้วก็เค้กกาแฟ เขาคงดื่มต่อกันแล้วค่ะแต่ว่าสาวโคราชไปแป๊บเดียวเพราะว่า เอ่อ <coughs> สามีตอนแรกกะว่าอีขับมอไซค์ต่อพอดีมันช่วงบ่ายมีฝนตกก็เลยบ่ได้ขับกันนั่นแหละเราเลยใส่ใส่ชุดมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ นั่นล่ะก็บ่มีหยังแต่ละมื้อของสาวโคราชแฮ่งช่วงปิดเทอมแล้วแฮ่งบ่มีหยังเฮ็ดนอกจากวนแต่ในครัว <coughs> เมื่อวานกลับไปก็ไอ้ไอ้ว่าจะเฮ็ดซาลาเปาบ่ได้เฮ็ดเดี๋ยวกลับไปสักพักสาวสาวโคราชว่าจะเฮ็ดซาลาเปาจะได้เฮ็ดบ่ดูทุกมื้อนี้แล้วแต่อารมณ์อะค่ะ <laughs> เพราะว่ามันมันหยุดโดนแล้วมันก็บ่ได้เรียนพอเรียนก็จ่มว่าอยากหยุดพอหยุดแล้วก็คิดฮอดโรงเรียนเด้อค่ะทีนี้เพราะว่าเราบ่มีหยังเฮ็ดเนาะค่ะเพราะว่าช่วงสาวโคราชเอ่ออยู่สวีเดนก็มันก็มีงานเนาะค่ะพอช่วงมีงานมีงานก็โอ้อยากพัก อยากหยุดคันว่าไอ้ไปเมืองไทยมันก็มีหม้องไปอยู่กับพ่อกับแม่มันก็อีแต่ว่าถ้าว่าหยุดยาวๆประมาณสองสามมื้ออยู่คนเดียวเนาะค่ะสวีเดนก็เบื่อเดะค่ะคิดฮอดหม้องเฮ็ดงานนั่นล่ะอีเป็นแบบที่คนเราบ่มีความพอดีเนาะค่ะเอ่อช่วงมากับพ่อใหญ่ตอนแรกก็ก็ลังเลด้วยลังเลด้วยค่ะว่าตัดสินใจมานอร์เวย์เพราะว่าสาวโคราชมีงานไอ้ฟาดร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะก็ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่สวีเดนอพาร์ตเมนต์เจ้าของก็เป็นเจ้าของคนเดียวแล้วอิหยังก็อยู่โตแล้วทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างมาจั่งว่าแหละค่ะเพราะว่าบ่ได้ไปโทษอิหยังเนาะค่ะโทษการตัดสินใจของเราเองล่ะในเมื่อมันมาแล้วเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดแล้วค่ะตอนแรกคือพ่อใหญ่เลาบอกพ่อใหญ่เลาก็ย้านเราบ่อยากมาล่ะบ่าแล้วเราถึงเว้าว่ามาถึงเรามีใบผ่านงานอยู่นั่นก็มาถึงก็มาต่องานอยู่นี่ได้เลยเลาเว้าง่ายง่ายไว้ก่อนน่ะค่ะแล้วเลาก็บอกว่าสิหาบงหาบ้านไว้รออิหยังมันก็คือแบบลงโตไปหมดอะค่ะพอมาแล้วมันบ่เป็นอย่างที่เพิ่นเว้าแต่ว่าในเมื่อเราตัดสินใจมาแล้วเราก็ต้องทำมันให้ดีให้ดีที่สุดล่ะค่ะเพราะว่ามันก็บ่แม่นเลวร้ายเพิ่นก็แค่อยากให้เรามามันแล้วเราก็บ่แม่นไปโทษเพิ่นก็บ่ได้เราก็ตัดสินใจของเราเองเนาะค่ะเพราะว่าการตัดสินใจแต่ละคนอย่าไปโทษพอพลาดพลั้งมาแล้วเป็นญ้อนเธอจั่งซั้นจั่งซี้มันก็มันก็บ่แม่นน่ะค่ะคนอื่นอาจจะคิดจั่งซั้นแต่ว่าสาวโคราชก็จะโทษเพิ่นฝ่ายเดียวก็บ่ได้เพราะเพิ่นก็บ่ได้บังคับเพิ่นก็แค่ว่าแนะนำแบบนู้นจั่งซี้คือเพิ่นเว้าให้เราตัดสินใจมาน่ะค่ะคือคือเลาบ่อยากให้คือเลาอยากให้เราตัดสินใจมาแล้วเลาเลาถึงเว้าแบบนั้นจั่งซี้น่ะค่ะแล้วพ่อใหญ่เลาเป็นคนที่ว่าไอ้เลาคนใจเย็นน่ะค่ะพอมาแล้วเลาก็เอ้อระเหยบ่ติดต่อนู่นติดต่อนี่คือต้องรอให้เราถามจั่งซี้ค่ะแล้วเลาเป็นคนที่บ่บ่ค่อยเว้าถามแล้วก็เฮ็ดทีหนึ่งบอกแล้วก็เฮ็ดทีหนึ่งจั่งซี้ค่ะแต่ว่าก็บ่แม่นมีมันธรรมดาล่ะที่ให้มัน perfect ทุกสิ่งทุกอย่างคือเราล่ะค่ะเราก็อยากได้อย่างดั่งใจเราอีกคนหนึ่งเพิ่นก็ใจเย็นจั่งซี้ค่ะมันก็เลยแบบก็เลยบ่ค่อยเอามาถือเก็บเก็บใส่ใส่ใจไอ้ให้มันเป็นมีปัญให้มันว่าเป็นมีปัญหาน่ะค่ะชีวิตคู่เนาะค่ะแต่ว่าถ้าว่าเปรียบเทียบกับไอ้ค่ะอยู่สวีเดนค่ะคนหนึ่งเย็น แต่ว่าไอ้เย็นหรือคืออย่างพ่อใหญ่ที่ว่าบางทีมันก็มีปัญหามันก็ขัดแย้งบ่พอใจกัน แต่ว่าเลาเป็นคนที่ว่าใจเย็น แล้วเลาเป็นคนบ่อารมณ์ร้อน แล้วเฮ็ดให้เราเย็นไปนำ แต่ว่าอยู่สวีเดนที่ว่าถึงกระทั่งได้คืนได้ยงได้หย่ากันน่ะ คือมันมันทุกมื้อแล้วก็ เราพยายามเย็น เขาก็พยายามเฮ็ดให้ร้อนจั่งซี้ค่ะ มันก็เลยนั่นล่ะ เรา แล้วสาวโคราชมันก็บ่ได้มีชีวิตคู่เดียวเนาะค่ะ เพราะว่ากว่าจะมานั่นสาวก็เลยสาวโคราชเลยมีคำว่าเป็นหยังถึงไปเปรียบเทียบคนเก่าที่ผ่านมาแล้วหยัง เพราะว่าเพราะสาวโคราชผ่านมาแล้วมันก็เลยมีให้เปรียบเทียบอะค่ะ อย่างคนผัวเดียวเมียเดียวเขาบ่มีให้เปรียบเทียบดอกสาวโคราชกว่าจะมาถึงจุดนี้ กว่าจะได้ผัวฝรั่งสาวโคราชก็เคยพลาดพลั้งมาจากสามีคนไทยแต่งได้เลิกรากันพ่อของลูก มันบ่แม่นว่าชีวิตสาวโคราชมันกว่ามาถึงจุดนี้มันก็เจอทั้งทุกระบบอะค่ะ มันก็เลยมีข้อเปรียบเทียบหลาย มีมันเป็นมีบทเรียนให้เราเปรียบเทียบน่ะค่ะบ่ต้องมาดราม่าว่าผ่านไปแล้วไปเปรียบเทียบแต่เขาจั่งซั้นจั่งซี้เฮ็ดหยัง ก็เพราะว่าสาวโคราชมันบ่ได้มีผัวเดียวอะค่ะ สาวโคราชไอ้กว่าจะมาถึงจุดนี้มันก็เจอมาหลายอย่าง เจอทั้งหนักสาหัส เจออยู่เมืองไทยก็ได้เจอเลิกไปอยู่กับอยู่กับกรุงเทพดิ้นรนโดยที่ว่าสาวโคราชบ่เคยเข้าไปในกรุงเทพคนเดียว มีแค่ว่าไอ้อย่างสาวโคราชเล่าให้ฟังล่ะค่ะ ไปเจอโบรชัวร์แปะอยู่เสาไฟฟ้าสาวโคราชตัดสินใจ เพราะว่าปัญหาอยู่บ้านมันรุมเร้าอิหยังสาวโคราชเลยตัดสินใจไปอยู่กรุงเทพ ก็ไปเจอหลายหลายสิ่งหลายอย่างอย่างที่สาวโคราชเว้า แต่ว่าสาวโคราชมักเว้าแล้วสาวโคราชเว้าติดหัวเราะไปจั่งซี้น่ะค่ะ แต่ว่าตอนที่เราอยู่ ณ จุดนั้นนะกว่าจะผ่านไปแต่ละมื้อละมื้อมันก็ลำบากค่ะ ไหนบ่มีเงินกินข้าวต้องประหยัดส่งให้ลูกไหนจะค่าอพาร์ตเมนต์ไหนจะเลิกงานตีสามตีสี่ไปล้างถ้วยล้างชามบ่มีรถเข้าบ่มีรถเมล์เข้าก็ต้องย่างเข้าซอยหยังก็เจอมาทุกระบบแล้วค่ะ มีทั้งสุขทุกข์สุด เอ่อ สบายสุดไปเจอไอ้โก้หรูสุดก็เจอ มันก็เลยมีข้อให้สาวโคราชเปรียบเทียบน่ะค่ะ ก็แต่ว่าบ่ไปเทียบคนอื่นนะคะเปรียบเทียบชีวิตที่เจ้าของผ่านมา แล้วก็เอามาคุยมาเว้า เพราะว่าสาวโคราชบ่ไปยกประเด็นของคนอื่นมามาเว้าน่ะค่ะ ก็นั่นล่ะก็มันที่ว่าสาวโคราชเอาแล้วเว้าถึงผัวคนนี้เป็นหยังต้องเปรียบเทียบ ก็เพราะมันมีข้อให้สาวโคราชเปรียบเทียบให้เรามีความเออพอเราอีเฮ็ดหยังแบบอารมณ์ร้อนไปเราก็คิดถึงความหลังที่เราเจอเหตุการณ์จั่งซี้จั่งซี้มาจั่งซี้น่ะค่ะ <coughs> แต่บอกได้เลยว่าสาวโคราช <coughs> ได้แต่ละคนสาวโคราชก็หาเงินด้วยตัวเองบ่ได้คิดว่าจิหวังเอาของเขา ก็มันก็มีแหน่ที่ว่าต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกัน แต่ว่าบ่ได้หวังว่า โอ้ ประกันสังคม โอ้ ผัวเธอไอ้เฮ็ดอิหยังเป็นชื่อเธอบ่เงินเดือนเท่าใดสาวโคราชบ่คิดตรงนั้นดอกค่ะ เพราะว่าบางคนคิดโอ้ แต่ผัวรวย เอาประกันสังคมเขาก็ให้เราดู statement เงินเดือนเราก็รู้หมดเขาให้เรารู้หมด แต่พอถึงขั้นที่ว่าเขาจากไปนะคะ บางคนก็บ่ได้หยังจักอย่างอย่างที่ฝันบางคนเขาว่าโอ๊ยสามีทำอะไรให้เรียบร้อยแล้วแหละ เอ่อเขาเป็นเขาวางแผนพาอะไรให้ถึงจุดนั้นบางทีเธอไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าผัวเธอตายซ้ำบางทีคนก็เลิกลากันไปก่อนที่ว่าเธอเว้ามาก็มีค่ะนั่นแหละค่ะสาวโคราชบ่ได้หวังตรงนั้น หวังแค่ว่าอยู่นำกันขอให้สบายใจสบายใจนำกันก็พอค่ะ บางคนนี่ว่าโอ้ อยู่มาแต่งงานบ่ต้องเฮ็ดหยังดอก สามีมีหมดทุกอย่างแล้วมีบ้านมีอะไรทุกอย่างเงินเดือนเขาเป็นเจ้าของธุรกิจ สาวโคราชเห็นมาหมดแล้วล่ะค่ะทั้ง ได้ผัวได้เมียเจ้าของธุรกิจบางคนก็ ประสบความสำเร็จแต่ว่า ของเขาน่ะค่ะ กว่าจะได้ของเขาแต่ละอย่างมันก็ต้องไปแล้วกฎของประเทศนอกเขาก็มีระบุของเขาตายโตไปแล้วค่ะ เขาถึงผัวบอกว่าอีเฮ็ดลายลักษณ์อักษรอักษรหยังมาเดี๋ยวถึงวาระนั้นมันก็จะ กระจ่างเองล่ะค่ะมันบ่ได้อย่างที่เอ่อเว้าเท่านั้นสาวโคราชบ่ค่อยยกประเด็นเอาของตัวเองเอาของไปเปรียบเทียบ กับคำเว้าของคนเท่าใดค่ะเพราะว่าสาวโคราชถึงเวลาสาวโคราชไอ้ ทำคลิปทำหยังสาวโคราชสิเว้าแต่เปรียบเทียบของเจ้าของเพราะว่า กว่าสาวโคราชจะห้าสิบมานี่สาวโคราชก็เจอ ประสบการณ์ของเจ้าของเองทั้งนั้น ไปเห็นทุกข์เห็นสุขของแต่ละคนก็มากมายหมู่ก็หลายหลายรูปแบบ เอาละค่ะมันจะซีเรียสไป <laughs> พามานอกสถานที่แบบชมสถานที่สวยๆอันนี้มันเป็นแม่น้ำลำคลองจากอันนั้นมาค่ะเห็น มองนี้ปกปกติคนที่มานั่งกินคงกินข้าวมาตกเบ็ดหลายเด้อค่ะสาวโคราชบ่ค่อยมานั่งแต่มื้อนี้เงียบๆเพราะว่า ช่วงบ่ายสองฝนก็จะมาค่ะ นะคะ นั่นแหละค่ะเดี๋ยวสาวโคราชก็จะย่างเข้าบ้านแล้วเพราะว่าไอ้ สาวโคราชฟ้าวมาย่างก่อนเพราะว่าช่วงบ่ายสองกว่าๆฝนมันจะมาตอนนี้ก็เที่ยงกว่าละ ก็ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีๆนะคะเดี๋ยวสาวโคราชก็มากลางเดือนพุ้นล่ะถึงจะได้เก็บภาพได้ขี่มงมอเตอร์ไซค์กับสามีเพราะว่าสามีเขาได้มีวันหยุด holiday ช่วงนี้สาวโคราชก็อี บ่ค่อยก็บ่รู้จะคุยเรื่องหยังเนาะค่ะก็คุยนี่ล่ะสัพเพเหระของสาวโคราชแหน่อิหยังสาวโคราชนึกหยังได้สาวโคราชก็มาแชร์ประสบการณ์แหน่การเว้าการอิหยังของสาวโคราชก็ บ่ได้เป็นที่ดึงดูดใจสักเท่าใดแต่ก็ อยาก มีหมู่อยากมี ไอ้ หาทางออกโดยนี่แหละค่ะทำยูทง YouTube ได้มีหมู่ใหม่ๆมีคอมเมนต์ที่ดีๆคำแนะนำจากพี่ๆน้องๆทุกคนสาวโคราชก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะ